ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ สันอ่างนะครับ อ่างเก็บน้ำหนองค้อนะครับ โอเคอ๋อทางมาอย่างนี้เอง โอเคครับอ่าอ่างเก็บน้ำหนองค้อเนี่ยมันเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนไม่ใช่พักผ่อนมาออกกำลังกายอ่ะ อ่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามากินเหล้ากันเยอะนะ เลยโอเคเดี๋ยวเรามาจอดตรงกลางกัน โอเคนะครับนี่คือสันสันอ่างเก็บน้ำนะครับอ่าอ่างหนองค้อนะครับ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็จะเป็นทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ เหมาะสำหรับการมาวิ่งออกกำลังกายนะครับผมว่า วิ่งได้จน นู่นอ่ะ จนทางสุดอ่ะแล้วจนจนมาถึง อีกจุดสิ้นสุดอ่ะว่านั่นหนึ่งกิโลพอดีอ่ะผม มองนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในยามเช้าของ นิคมปิ่นทองนะครับ นิคมปิ่นทอง อำเภอศรีราชานะครับตำบลหนองขามนะฮะ นี่ครับที่เพื่อนๆเห็นไกลๆเนี่ยก็คือนิคมปิ่นทองสองนะครับแล้วก็ ที่เห็นตรงนี้นะครับที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็น ตลาดนะครับตลาดวัดหนองค้อเนี่ยนะครับตลาดที่ ตลาดเช้าที่ใหญ่มากนะครับเปิดทุกวันอาทิตย์นะตั้งแต่ตีห้านะครับยันเที่ยงวันนะครับ มีสินค้าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่เป็นชุมชนวัดหนองค้อนะครับ จะทวงขึ้นมาโอเคครับตอนนี้ คือข้างบนเนี่ยไม่สามารถที่จะนำรถยนต์เข้ามาได้เนื่องจากว่าเขาปิดประตูนะครับแต่สามารถที่จะใช้มอเตอร์ไซค์นะครับขับขึ้นมาได้นะฮะ ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำหนองค้อนะครับก็จะเป็นที่ ชื่นชอบของนักตกปลาทั้งหลายนะครับที่จะชอบมานั่งตกปลากัน ตรงนี้นะครับมีประชาชนนะครับมีประชาชนเข้ามา ตกปลากันไม่ใช่มาตกปลาแล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ มุมมองนี้นะครับก็สวยงามมากเลยนะครับทีนี้ นี่บรรยากาศช่วงเช้านะครับพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นกำลังจะขึ้นมาแล้วแหละครับแต่ก็โดน เมฆหมอกบังไว้นะครับ คือบรรยากาศที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับเป็นบรรยากาศที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเนื่องจากว่า ติดทะเลนะครับจะมีลมนะครับ พัดมาตลอดนะครับ ก็เลย รู้สึกว่ามันจะปลอดโปร่งนะครับ สวยงาม ตรงนี้ครับก็ ใครที่อยากจะมาออกกำลังกายหรืออยากจะมาชมทิวทัศน์ ยามเช้านะครับก็ มีก็สามารถที่จะมาออกกำลังกายได้คือจริงๆเท่าที่ผมชี้ไปเนี่ยตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่ทาง เทศบาลเขาก็ได้จัดเป็น สถานที่ออกกำลังกายนะครับเป็นสวน นะสวนสาธารณะที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ สวยงามนะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมขึ้นมาอยู่บนสัน สันอ่างตรงนี้เนื่องจากว่าปกติแล้วผมจะไปที่สวนสาธารณะมากกว่านะครับ เข้า โอเคยังไงก็ เอามาชมกันเนาะนะครับก็ยังไงก็ ขอลาคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับ